ยังสนุกกับการอยู่คนเดียว แต่ก็อาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษที่ห้องบ้าง
ซื้อเอาหรือเชิญมา
เฮ้ย มันต้องมีทั้งคู่ดิ ผสมผสานกันไปสัตว์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟังกูก่อนครับ
สวัสดีครับผม
ผมอาร์มที่วัดครับ
เวอร์ดี้วรเดชครับผม
โอเคเพราะเราจะคุยอะไรกันบ้างเนี่ย
อ่า <laughs> เฮ้ยอาทิตย์นี้เราก็มีเรื่องคุยนะ ว่าเราไม่ได้เจอกันทุกวันเหมือนช่วง2-3อาทิตย์ก่อน
กูว่ามันก็ไม่แตกต่างไอ้เหี้ยกูว่ามันก็ไม่แตกต่าง
<laughs> ก็คุยกันทุกวันอยู่ดี
มึงรู้ป่ะไอ้ทริปล่าสุดที่พวกเราไปนะเว้ยจะเป็นทริปที่กูไม่เคยลืมอีกเลย
ไอ้เหี้ยเออวันเราเลยคุยเรื่องนี้ไอ้เหี้ยมันสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งคือแบบแม่งแบบ
ไม่
คือกูคือ
ไม่เรื่องเนี้ยสอนให้รู้ว่าอะไรรู้ป่ะ
อย่าทำอะไรบุมบาม
<laughs> ไม่ใช่เวลามึงจะ plan อะไรอ่ะมึงซื้อตั๋วเครื่องบินเป็นอย่างสุดท้าย
ถูกถูก
<laughs> ถูกปะจริงๆแล้วความผิดพลาดเดียวของทริปเนี้ยคือมึงเสือกซื้อตั๋วกลับก่อนที่จะ
ถูก ถูก
plan ทุกอย่างเลย
เอาตรงว่าแม่งเต็มไปด้วยความผิดพลาดไอ้เหี้ยหูฟังกูพังเสื้อกูเปียกอะไรมองเงี้ย
ไม่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่กูรู้สึกได้ทริปนี้ก็เลยว่า
เออ
คือเราไปแบบไม่มีเหี้ยอะไรในหัวเลยคือเหมือนคิดใจอย่างเดียวว่าไอสัตว์กูไม่อยากทำงานกูอยากออกจากกรุงเทพกูอยากออกจากกรุงเทพคิดอยู่แค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่สุดท้ายพวกเราก็ไปทำงานกันอยู่ดี
เออไปทำงาน
อ่ะก็พวกเราก็เพิ่งเดินทางไปที่สุราษฎร์นะครับก็ ไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนพวกเรา
เอ้าตกลงงานแต่งงานเหรอ
งานแต่งงานดิวะ
ไม่ใช่สุราษฎร์เอ็กซ์โปเหรอ
อย่างกับสุราษฎร์เอ็กซ์โปครับ คนร่วมงานเกือบพันคนอ่ะ คือถ้าเกิดว่าวันถัดมาแม่งแบบมีคลัสเตอร์ใหญ่ประจำสุราษฎร์คือแม่งมาจากงานนี้แน่นอนอ่ะ
ไม่ มึงแล้วแม่งเหมือนงานแบบเอ็กซ์โปมากมึงนึกออกว่าเข้าไปถึงปุ๊บอะก็แบบอ่ะมีจะเหมือนจ่ายค่าบัตร
เออ เออใช่
เข้าไปเสร็จแล้วอ่ะก็แล้วก็ถ่ายรูปกับบูธทุกคนต้องมาถ่ายรูปกับบูธเออว่าแบบมาร่วมงานอะไรเงี้ยระหว่างทางเข้าฮอเนี่ยก็มี
ถ่ายรูปบูธ ใช่ ใช่
exhibition
เอ็กซิบิชัน
<laughs> โชว์งานโชว์วิสัยทัศน์
ถูก
เออเสร็จแล้วก็ไปสู่งาน gala dinner เออนั่งกันเป็นโต๊ะเป็นกึ่งกึ่ง
ถูก
fixed seat
ถูกต้องกึ่ง fixed seat แล้วเราก็จะรู้เลยว่าใครใหญ่ในงานบ้าง
เออ เฮ้ยของเราถือว่าเป็นคนสำคัญแต่ว่าไม่ใหญ่เว้ย เพราะเราอยู่ข้างหน้าแต่เราอยู่ริมสุด
ใช่เราอยู่ติดวงดนตรีเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ก็เป็นงานที่สนุกดีนะครับแต่นอกเหนือจากงานเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่าสนุกตรงไหนเลย <laughs> ผมรู้สึกว่าสนุกตรงไหนเลย
เอออ่ะ
และไอ้ทริปที่แม่งคิดว่าพักผ่อนแม่งไอ้เหี้ยนั่งเหนื่อยกว่าเดิมอีก
เอออ่ะคืออย่างนี้คือเรา plan เนี่ยก็คือไปจริงๆอะไปเออไปมันเป็นงานแต่งของเพื่อนเรานั่นแหละ
ใช่
เออเราก็แบบเออเราสองคนก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
เออ
ก็เลยอ่ะก็เลยไปแล้วก็ถือโอกาสไปเที่ยวเพราะว่าจริงๆอ่ะเขาก็แต่งกันวันเดียวแหละแต่เราลาไปกี่วันนะห้า
ใช่ เออห้า
เราไป 5 วัน
เออโคตรนานอ่ะ
เออแล้วก็เลยแบบโอเคเราก็เลยบอกว่า ไปเราไปกันงานมันจากวันเสาร์
เออถูก
ก็งานเสร็จวันเสาร์เนี่ยวันอาทิตย์เราก็เลยไปสมุยกันต่อ
ถูกนะครับ
เนาะก็ขับรถจากสุราษฎร์เนี่ยแล้วก็ไปท่าเรือดอนสักแล้วก็
เออมึงยังจำชื่อท่าเรือได้อีกเว้ย
ข้าม นั่งเรือข้ามไปอะไรอย่างนี้ ก็โอเคก็เหมือนจะเป็นทริปที่โอเค จนกระทั่ง <laughs> วันเย็นเย็นวันนั้นอะเย็นวันอาทิตย์อะก็โทรคุย
เย็นวันจันทร์
เย็นไม่เย็นวันอาทิตย์ถูกแล้วเย็นวันอาทิตย์ที่เรามีคุยเรื่องคุยงานกันอะ
อ๋อคุยกับหุ้นส่วน
คุยกับหุ้นส่วนอีกคนนึงแล้วก็ปรากฏว่าเอ้ยมันมีสิ่งที่เราต้องทำเพิ่ม
อ่า
แบบจากแต่เดิมเนี่ยที่เราคิดว่าplan กันแบบหลวมๆว่าวันอังคารก็อยู่ว่างๆทั้งวันนะเนาะก็แบบอ่ะ
เออ
ชิลๆหน่อยแล้วก็อ่ะแบ่งเวลามาทำงานบ้างนี้หน่อยๆปรากฏว่ากลายเป็นว่าพอคุยแล้วแบบอยู่ๆแม่งแบบมีเรื่องที่ต้องคิดเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
เออ เออถูกต้อง
สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้วันอังคารเราแทนที่จะได้พักเนี่ย
เราก็ทำงานเต็มวัน
<laughs> ทำงานทั้งวัน
แล้วพอคืนวันอังคารมันก็มีเรื่องบันเทิงอีกจริงๆมันคือวันจันทร์เว้ย
ตั้งแต่เช้า เพราะว่า
เรากลับมา
ไม่คืนวันจันทร์ไงไม่ก็คือเรื่องบันเทิงสุดอะคือคืนวันจันทร์
โอเคโอเค
แต่ว่าเรานั่งทำงานพอเราคุยกับ partner วันอาทิตย์เย็น
เออใช่
แล้วก็ทำงานวันจันทร์
เออใช่
ความบันเทิงคือคืนวันจันทร์ก่อนจะกลับอ่ะมึงเล่าเลย
คือวันจันทร์ก่อนจะกลับเนี่ยเราต้องขึ้นเครื่องประมาณเที่ยงครึ่งนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยท่าเรือเฟอร์รี่ของเราเนี่ยแม่งจะออก9 โมงซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า
เออ เราก็คิดว่าเอ้ย เครื่องเราอะไรนะเช็คอินตั้งเกือบเกือบเที่ยง
เออ
ออก9 โมงเฮ้ยทัน
เออใช่
แต่เราลืมไปว่า
<laughs> เราลืมไปว่าการเดินทางระหว่างเฟอร์รี่เนี่ยไปที่ท่าเรือสุราษฎร์เนี่ยมันใช้เวลาชั่วโมงครึ่งดังนั้นเนี่ยมันถึง10 โมงครึ่งละนะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าการเดินทางจากท่าเรือเฟอร์รี่ที่สุราษฎร์นะครับไปที่สนามบินสุราษฎร์เนี่ยใช้อีกชั่วโมงครึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะถึงเที่ยงเป๊ะ
<laughs> อีก อีกชั่วโมงครึ่ง
<laughs> ซึ่งมันก็ทันเวลา boarding แต่มันไม่ทันเวลาโหลดกระเป๋า
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
แล้วคือประเด็นก็คือว่าเราต้องขึ้นเครื่องตอนนั้นเนี่ยเพื่อไปให้ทันประชุมที่กรุงเทพตอนประมาณสักบ่ายสองครึ่ง
อืมบ่ายสามครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสามครึ่งไม่มันเลื่อนไงสุดท้ายมันเลื่อน
สุดท้ายมันเลื่อนเหรอวะ
เลื่อนบ่ายสามครึ่งกูจำได้
กูจำได้ว่าบ่ายสองครึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไม่เพราะว่ากูจำได้ว่ากูเพราะกูอะเวลากูเหลือเยอะมากถึงขนาดที่กูไปรับล็อกเก็ตได้ก่อนเนี่ย
ไม่แต่มึงก็แบบจวนจวนป่าวะมึงไปถึงล็อกเก็ตแล้วมึงกว่ามึงจะถึงบ้านแม่งพอดีเลยอะ
โอเคช่างมันไม่ใช่สาระสำคัญ
โอเคคราวนี้ประเด็นก็คือว่าเราก็เลยแบบต้องหาเครื่องบินใหม่หรือตั๋วเครื่องบินหรือว่าทางกลับที่มันเร็วกว่านั้นนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราพยายามทำทุกวิถีทางก็คือว่าโทรไปหานกแอร์นะครับบอกว่าเออเรื่องมันแบบนี้นะอะไรมองเงี้ยคุณช่วยหยวนให้ผมได้ไหมอะไรมองเงี้ย
เออ
ปรากฏว่านกแอร์ก็ทำอะไรไม่ได้
เออ
เราก็เลยกะจะซื้อตั๋วใหม่ละของ Bangkok Airways
เออทำใจแล้วว่าต้องซื้อตั๋วใหม่ ราคาตั๋วก็รับได้แล้ว
เออ
อ่า
พอจู่ๆราคากระเป๋าเนี่ยไอ้เบอร์ดี้มันเสือกรับไม่ได้ซึ่งผมจริงๆผมรับได้ผมขี้เกียจคิดมากแล้วอะ เออคือเมื่อเดือนที่แล้วผมจ่ายค่า Four Seasons <laughs> คือเรื่องแค่นี้แม่งจิบจิบอะ <laughs> เออคือเรื่องแค่นี้แม่งจิบจิบพี่อะไรอะไรแบบเนี้ยไอ้แขกรับเชิญมาห้องอ่ะไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย
<laughs> อ่ะคราวนี้ประเด็นก็คือว่าก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคถามล็อบบี้ก่อน
เออว่ามี option อะไรบ้าง
เผื่อแม่งมีคำตอบ เออถูก
เออแล้วก็เป็นความโชคดีแหละว่าเออคือตอนแรกอ่ะก็คิดเรื่องจะเปลี่ยนรอบเรือแต่ตอนแรกอ่ะเที่ยวเนี้ยมันไม่ขึ้น
อ่า เออถูก
คือเหมือนหากันเองแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นแต่ว่าโรงแรมมาหาเจอเขาก็เลยส่งลิงก์มาให้เราแล้วก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเราก็แค่ซื้อตั๋วใหม่ซื้อตั๋วเรือเฟอร์รี่ใหม่เป็นรอบแปดแทนแต่เดิมที่เป็น9
อ่า อ่า
โมงเนี่ยก็คือเป็นรอบ8 โมงแทน
อืม
แล้วก็เลยมีเราก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้น1 ชั่วโมง
เออถูกต้องนะครับ
เออก็เลยรอดไปจากเดิมที่เกือบต้องเสียเท่าไหร่นะ คนละ
16,000
ต่อคน
ต่อคนเหลือวัน6,000อ่ะ
ฮะ
6,000อ่ะ
6,000ใช่เหรอ
เออใช่
ตั๋ว
5,000ถึง6,000อ่ะกูจำได้เลย 17,000 อ่ะเออ17,000อ่ะ
ต่อคนเนี่ย อ่าเอออ่าต่อคนเหลือแค่
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
970
แม่งแพงกว่าโฟร์ซีซั่นนิดเดียวเองนะเนี่ย เออเหลือคนละเหลือคนละ 300ด้วยไอ้สัตว์
เหลือ เออเหลือคนละ300ไง
เออจากคนละ5,000เหลือคนละ 300แม่งคุ้มนะเนี่ย
เออ ก็ถือว่า
แล้วมันมีเรื่องพีคอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าผมกลับมาเนี่ยไอ้วันที่กลับมาเนี่ยแม่งท้องเสียอีกแม่งอาหารเป็นพิษ
เป็น กูว่าเครียดจากเมื่อคืน
โอ้ โอ้โห บันเทิงอีกคือผมแม่งหลับตลอดทางอ่ะจนไปถึงแบบกรุงเทพแล้วอ่ะ
<laughs> นึกว่าถึงกรุงเทพแล้วต้องพาเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เออถูก น้องกูเกือบไปส่งจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดว่ากูไปโรงพยาบาลจริงๆอ่ะแม่งคงให้กูนอนอ่ะ
นอนอยู่แล้ว
เออแม่งก็คงเรียบร้อยอีกรอบนึงนะครับจริงๆอ่ะแม่งมีเรื่องพีคกว่านั้นเยอะนะเว้ยคือกูรู้สึกเลยไอ้เหี้ยทริปนี้แม่งแบบทริปแบบทริปเหี้ย
เออ <laughs>
คือโรงแรมแม่งก็พีคเลยนะโรงแรมไอ้แก้วสมุยอ่ะ
แก้วสมุยทำไมวะ
โรงแรมมันก็โรงแรมแบบ3 ดาวจริงๆอ่ะ
เออ
เออ
ก็ไม่มีอะไร
เออก็ไม่มีอะไรแล้วก็
แต่มันก็เมืองทางผ่านแหละจริงๆก็เขาก็บอกว่าดีเกือบดีสุดในจังหวัดแล้วนะ
เออว่ะ
แต่มันเป็นเมืองทางผ่านนะมึงจะไปเทียบกับแบบภูเก็ตอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ไง
อืมก็เข้าใจเขานะ
เออ
อ่ะแล้วนอกจากโรงแรมเนี่ยก็คือว่ามันมีเรื่องพีคกันหนึ่งก็คือว่าผมแอบไปเที่ยวคนเดียวครับคือเนื่องจากว่าพวกนี้แม่งมีเมียกันหมดละแล้วผมก็รู้สึกเบื่อพวกอยู่กับพวกมีเมียอะไรแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าแบบไอ้แค่กูเข้าไปแม่งกูแม่งอย่าง plus one อะไรแบบเนี้ยแม่งแบบตัวแถมอะไรแบบเนี้ย ผมแม่งก็เลยแบบแอบไปเที่ยวคนเดียวพอแอบไปเที่ยวคนเดียวเสร็จปุ๊บแบบมีอยู่วันหนึ่งผม นั่งมอไซค์จากคาเฟ่ที่หนึ่งเพื่อไปเซ็นทรัลเพราะว่าผม ลืมเอากางเกงในมา <laughs> ก็เลยไปซื้อที่ยูนิโค
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ผี
เออแล้วระหว่างทางปรากฏว่าฝนแม่งตกแล้วมันไม่ได้ตกธรรมดามันตกหนัก พอมันตกหนักเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้คนขับแม่งก็รีบขับเว้ยคือไอ้เราคิดว่าอะ ขับช้าๆเพราะว่า กลัวมีอุบัติเหตุไอ้คนขับกูแม่งก็คิดแม่งต้องขับเร็วๆจะได้แบบไปถึงดีไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยไอ้สัตว์แม่งแบบโอ้โห
อืม
แล้วพอกลับมานะครับคือผมใส่หูฟังไปแล้วกลับมาหูฟังเจ๊งค่าซ่อม 7,000
เออ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมา6,000
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรผีอ่ะ
เห็นไหมเขาบอกแล้วไอ้เหี้ยดาวมึงช่วงนี้ไม่ดี
เออแม่งเลยต้องไปไหว้ราหู
ตั้งแต่ห ลังวันที่17
แม่งเลยพอไปไหว้ราหูด้วยแม่งอย่างกับไอ้นี่เลยเว้ยมึงเห็นไอ้ตอนแบบฉากที่แบบชวนวนกันปะแม่งอย่างกับจะก่อกบฏคืนนั้นอะ
<laughs> เผาไอ้สัตว์เผา
เออไอ้เหี้ยกูแม่งแบบเช็ดเป็ดไอ้เหี้ย
เออมึงเห็นค่ะไอ้นี่ปะที่เขาไหว้วันคือเราไหว้ตอนที่ ที่ดาวเปลี่ยนเลย ดาวเปลี่ยนเลยแล้วก็ไหว้เลยแต่ว่าของที่เขาไหว้กันใหญ่ๆที่ห้วยขวางอ่ะคือของ
อ่า
เป็นช่วงเย็นหลังจากเราไหว้เออมึงไปดูข่าวเว้ยรูปที่ห้วยขวางคือแบบแตกอ่ะ
เอาเหรอ เหรอ
คือแบบคือคนแบบเยอะแบบเยอะเยอะเฮี้ยเฮี้ย คือรถติดแบบติดคือจนมีคนแบบมีคนโพสเฟซบุ๊กบอกเลยบอกไอ้สัตว์วันนี้เขาไหว้ราหูกันที่ห้วยขวางกูนั่งอยู่บนรถเนี่ยกูนั่งไหว้กับมึงได้เลยเฮียรถติดสัตว์ แต่ว่าแบบเฮียคือคนนั้นว่ากูเห็นแบบมีภาพข่าวอยู่อันนึงเว้ยมันไอตรงสุทธิสารอะตรงแยกสุทธิสารอะมันมีเกาะกลางอยู่อันนึง
อ่า อ่า อ่า
คือคนแม่งเยอะมากอะจากตรงแยกห้วยขวางมาจนถึงแบบ
ไอ
สุทธิสารอะแล้วคนมากองกันอยู่แบบตรงเกาะกลางอะแบบเกาะกลางอะ
อ่า
เพื่อนั่งไหว้อะไอ้เหี้ยแบบโหดแบบ
<laughs> นั่งไหว้กันเลยเหรอ
โหดสัตว์อะ
แม่งบันเทิงมากเลยวะ
เออ
แม่งเลยมีเพจไอ้พุทธที่แท้จริงอ่ะ
อืม
มึงเห็นยัง
เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยว่าพีคเลยด้วย กูแม่งก็รู้สึกไอ้เหี้ยจริงๆกูรู้สึกในใจรู้ป่ะไอ้ตอนไหว้กูเลยไหว้เสร็จเร็วเร็วกว่าชาวบ้านอ่ะ เพราะทำไมรู้ว่ากูรู้สึกว่าทำไมรู้ว่าไอ้พวกที่ไหว้ด้วยกันอ่ะมึงตั้งใจไหว้กว่างานศพญาติมึงเองอีกมั้ง <laughs> มึงเข้าใจกูว่า
อ่าเข้าใจ
เออกูเลยรู้สึกแบบเหี้ยแม่งนี่มันผิดกาลเทศะหน่อยปะวะอะไรมองเงี้ยมึงดูตั้งใจไหว้มากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วก็
อ่ะ
เออนั่นแหละอ่ะ
โอเคเข้าเรื่องกันไหม
โอ้ยโอเคอ่ะวันนี้จะคุยเรื่องอะไรนะ
เออกระทู้เด็ดพันทิป
กระทู้เด็ดพันทิปภาค2
เออคือจริงๆอ่ะเอาตรงๆนะกูมี topic ในใจที่กูอยากพูดถูกต้องไหม
อืม
นั่นก็คือเกี่ยวกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน มึงรู้จักฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนปะ
เอาเหมือนผู้ชาย
เออโอเค ฮอร์โมนผู้หญิงคือเอสโตรเจนถูกต้องไหมเขาบอกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอ่ะ
อืม
เมื่อตอนประมาณ50 ปีที่แล้วอ่ะ เขาเฉลี่ยกันอยู่ที่900จนถึง1,600
อ่า
เออทุกวันนี้มันเหลือเท่าไหร่หรือวะ
เท่าไหร่
300-400
สี่เฮียสาม โอ้โหสามเท่าจาก
จาก 50 ปีที่แล้ว
โอ้ก็ประมาณ half life แล้วนะ
เออถูกต้องซึ่งประเด็นก็คือว่าพอมึงมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ไม่เยอะใช่ป่ะ มันมีปัญหาหลายเรื่องหนึ่งก็คือความมั่นใจมึงลดลงสองก็คือความเป็นผู้นำมึงลดลงความก้าวร้าวของการเป็นผู้ชายลดลงแล้วก็อวัยวะทางเพศมีปัญหามากขึ้น
อืม อืม
กูก็เลยอยากพนันกับมึงให้ไปตรวจเทสโทสเตอโรนด้วยกัน
ไอ้เหี้ยกูว่ากูน้อยแน่นอน
ไอ้เหี้ยกูอยากลองทำมากเลยนะเว้ย
เพราะตอนพอกูรู้สึกว่า กูนิ่งมากเลยกู รู้สึกว่ากูเป็นต้นไม้อะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย Morning Wood ไอ้สัตว์ Morning Wood
ไอ้ไม่ใช่ Morning Wood Dead Wood ไอ้สัส
Dead Wood ไอ้เหี้ย กูเลยรู้สึกว่ากูอยากทำ topic เรื่องนี้ว่าทำไมถึงฮอร์โมนผู้ชายมันเล็กลงมันน้อยลง
อ่า แต่สุดท้ายยังไม่ทำเพราะ
เพราะกูยังไม่มีเวลา เพราะกูไม่เคยมีเวลาอะไรไอ้เหี้ย ทุกวันนี้ให้กูจำอะไรกูยังจำไม่ค่อยได้เลยขนาดวันก่อนอ่ะเขานัดสัมภาษณ์กูอ่ะแล้วกูแบบมั่นใจว่ากูว่างเวลานี้แน่นอนกูยังลืมเลยอ่ะ
เลยเฮีย
เขานัดกูบอกให้เขานัดสัมภาษณ์กูอ่ะ สองทุ่ม ถึง สามทุ่มกูยังลืมอ่ะ
ไม่เขานัดเขาไม่ได้ส่งอินไว้มาเหรอ
ส่ง
เอ้า เอ้าแล้วมึงไม่ดูตารางเหรอทุกเช้ากูต้องดูก่อนวันนี้กูมีอะไรบ้าง
กูคือกูเนื่องจากว่าสมัยก่อนกูจำได้มากเลยเว้ยว่าแต่ละวันกูทำอะไรบ้างกูเลยแบบไอ้แค่กูลืม
อ่า โอเค
อ่ะโอเค อ่ะมาดูกระทู้พันทิปกันนะครับ อ่ะอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด อ่ะอันนี้เขาบอกว่า เราไม่พอใจที่แฟนคอมเมนต์และติดตามสาวในโซเชียลแฟนโกรธมากจนขอเลิกเราทำไงดีคะ
เดี๋ยวก่อนนะใครติดตามใครนะกูนึกว่าตอนแรกกูพูดฟังนึกว่าผู้ชาย
เออ ที่แท้เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวก่อนคือผู้หญิงไปตามไอจีผู้ชาย
ไม่ผู้หญิงไปคอมเมนต์
ผู้หญิงไปคอมเมนต์
เออ IG หรือ Facebook ผู้ชายสักคน
ผู้ชายสักคนหนึ่งแล้วอ๋อแล้วแฟนผู้ชายที่แฟนของเขาเนี่ยไม่พอใจก
เออ็
เลยขอเลิกทำยังไงดี
เออเออ
อ๋อโอเค
หาใหม่
อ่า อยู่ที่คอมเมนต์ว่าอะไรเปล่าวะ เพราะว่ากูไม่รู้นะกูคิดว่าบางคนแบบมันก็เป็นไปได้นะถ้าผู้ชายจะรู้สึก insecure
อืม
นึกออกป่ะคือแต่เดิมเขามีความ insecure อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คือพอแบบมามันเลยทำให้เขาแบบรู้สึกว่ารับเรื่องพวกเนี้ยไม่ค่อยได้ เหมือนรู้สึกว่าแบบตัวเองสำคัญน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
เออกูว่าน่าจะเป็นเหตุผลนั้น
เป็นไปได้
เออเพราะฉะนั้นแบบถามว่าทำยังไงดีกูว่าก็ต้องลงไปหา root cause ก่อนนะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรเพราะจริงๆมันก็มองในอีกแง่หนึ่งก็ผู้ชายจะงี่เง่าเฉยๆก็ได้ ถูกปะ
ก็เป็นไปได้นะ
คือมันเป็นไปได้หลายอย่างไงแต่มันต้องรู้ไงว่าแบบว่าจริงๆแล้วเรา root cause ของมันคืออะไร
อ่ะมาดูคำถามถัดไปก่อนดีกว่า
<laughs> เอามึง skip ไปเลยเหรอ่ะ
คือกูแค่รู้สึกว่า กูเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมกูเคยมีกูจะมีปัญหาต่อเมื่ออะไรรู้ป่ะ กูเคยมีเคสแบบนี้ก็คือว่ากูไปเที่ยวผู้หญิงคนนี้นะแล้วกูกับเขาก็ยังไม่ตกลงปลงใจกัน
อืม อ่า
แต่ เวลากูไปเที่ยวเขาเขาไม่เคยลงกูลง story แต่พอเขาไปเที่ยวคนอื่นเขาถ่ายรูปคู่ลง story
อ่า
เออกูก็ไม่พอใจดิ
อ่าโอเค
โอเคเห็นไหมป่ะ
อ่าเห็นภาพเห็นภาพ
เออดังนั้นอ่ะมันควรแฟร์ๆเว้ย
อ่า
เอออันเนี้ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
โอเคอ่ะเข้าใจได้
อ่ะโอเค อ่ะ อันเนี้ยดีอันเนี้ยเหมาะกับพวกเราตอนนี้มากเลย
อ่า
กระทู้มันบอกว่าคนที่ทำงาน6วันต่อสัปดาห์แบ่งเวลาให้ตัวเองไปเที่ยวพักผ่อนยังไงคะ
แบ่งเวลาไปเที่ยวพักผ่อนยังไง
เออ
ตอบคำถามง่ายๆสั้นๆ
เออ
แบ่งไม่ได้ไอ้สัตว์มึงจะแบ่งยังไงล่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะกูมีทริคของกูนะเว้ย
เออจริงๆกูก็มีวิธีจริงๆกูมีวิธี
แต่ แต่คือมันขึ้นอยู่กับ feel ของงานด้วย
อืม
เช่นของกูนะของกูนะข้อดีของกูก็คือว่า
อืม
งานของกูอ่ะมันออกไปเจอลูกค้าเยอะ
อืม
ดังนั้นมันไปที่แปลกๆใหม่ๆเยอะ
อืม
ซึ่งกูใช้เวลาแบบเนี้ยซึ่งกูใช้เวลาไปเจอที่แปลกๆใหม่ๆอ่ะ เพื่อไปหาแบบว่าประสบการณ์ดีๆใหม่ๆเออแล้วมันจะมีความสุข
อืม อืม
อย่างเช่นสมมติมึงไปประชุมที่สาทรมึงก็แอบแวะไปกินข้าวแถวสาทรร้านที่มึงอยากกินก็ได้
อืม อ่า
เอออันเนี้ยคือสิ่ง
โอเคกูว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นเพราะงานมึงด้วยเว้ยมึงไม่ใช่งานประจำ มึงเป็นงานที่มึงทำของมึงเองมึงกึ่งกึ่งฟรีแลนซ์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแบบมึง
เออถูก
manage เวลาจริงๆแล้วมึงแบบมึงไม่ได้ทำงาน6วันต่อสัปดาห์เว้ยจริงๆมึงทำงาน7วันต่อสัปดาห์ แต่แค่ว่าเออบางวันงานมึงเยอะบางวันงานมึงน้อยเพราะฉะนั้นแบบมึงก็จะพยายามแบบโอเคเวลาที่มันน้อยมึงก็พยายามเวลาไปนู่นไปนี่อะไรของมึงและช่วงแล้วมันจะมีช่วงของปีที่มึงแบบงานน้อยจริงๆอันนั้นมึงก็จะหนีไปเที่ยว
เออถูก ถูก
เออ
ซึ่งจริงๆอ่ะตอนเนี้ยกูอยากหนี <laughs> ตอนเนี้ยกูอยากหนีไปเที่ยว
เออ เหี้ย เออแต่ว่าเออถ้าถามกูว่าแบ่งเวลายังไงก็จริงๆอยู่เมืองไทยก็ยากนะ ถ้าสมมติว่าใน contract มึงบอกว่ามึงทำงาน6วันอะ
อืม
เพราะว่ามัน culture การทำงานของแบบฝั่งจริงๆของฝั่งเอเชียแหละมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอก culture การทำงานของฝั่งเอเชียกับฝั่ง West Eastern กับ Western มันต่างกันเยอะ
มาก
อย่างเช่นของฝั่งEastern เนี่ยคือมึงทำงานให้กับพูดง่ายๆมึงก็ทุนนิยมอ่ะมึงทำงานให้กับนายจ้างถูกปะเพราะนั้นนายจ้างก็เขาจะพยายามทั้งกดเงินเดือนมึงแล้วก็ใช้เงินให้แบบคุ้มที่สุด
อืม
อันนี้คือฝั่ง Eastern ถูกปะตามเอาวิถีคนจีนอ่ะนึกออกปะ
นึกออก
เออแล้วก็แบบอ่ะหรือว่าถ้าแบบอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นแม่งคือแบบชีวิตคืองานอะ
ถูก
เออเพราะฉะนั้นแบบมันยากเลยที่จะทำแต่ว่า สิ่งที่กูพยายาม adopt มาในช่วง2-3ปีหลังเนี้ยคือเป็นวิธีการแบบทำงานแบบยุโรป
คือ
คือพวกเนี้ยเขาจะทำงานกันแบบเต็มที่เต็มที่เลยนะ แบบประมาณ 8-9 เดือนต่อปี แล้วจริงๆ9 ถึง 10 เดือนแหละต่อปีทำแบบทำชิบหายอ่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็จะเก็บไปหยุดทีเดียวแบบ2 เดือน3 เดือน
ใช่แต่
อันเนี้ย
อืม
คือมันเป็นแล้วก็คือแต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยเขาก็ respect เวลาในการทำงานของเขานะ คือเขาก็จะแบบเข้า9ออก6แล้วแบบตั้งแต่9เข้า9ออก6พักตอนอ่ะสมมติเที่ยงถึงบ่ายโมงอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยเขานั่งทำงานอย่างเดียวเลยนะแบบทำงานแบบทำงานอ่ะมันไม่ได้เหมือนแบบ culture คนไทยที่แบบ อ่ะกูทำงานนี่แล้วกูก็เดินไปคุยกับโต๊ะข้างๆอ่ะเดี๋ยวอ่ะตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จเที่ยงครึ่งอ่ะ กูไปซื้อขนมมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเสียเวลาไปเยอะนึกออกว่าระหว่างทางหรือบางทีแบบมึงเดินไปเอามึงเดินไปประชุมอย่างเงี้ยมึงเดินออกมาปุ๊บผ่านโต๊ะเพื่อนมึงก็คุยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
นึกออก อืมเมาส์หน่อย
เออซึ่งถ้าเป็นฝั่งยุโรปอะแม่งจะไม่ใช่เลยมันคือแบบเข้า9 โมง9 โมงถึงเที่ยงเนี่ยเขาจะนั่งอยู่กับโต๊ะทำงาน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  เสร็จแล้วพอเที่ยงปุ๊บลงไปเนี่ยเขาก็จะแบบเอาไปกินข้าวนู่นนั่นนี่ เสร็จแล้วกลับมาก็นั่งทำงานถึง6 โมงเย็น6 โมงเย็นปุ๊บเป้งเขาออกออฟฟิศเลย
จริงๆอ่ะมันมีกฎกฎหนึ่งที่แจ็คหม่าเคยแนะนำคนมาทำงานไง
อืม
ที่มันชื่อว่า996อ่ะ มึงเคยได้ยินปะ
อืม คุณ
996แม่งกฎนรกมากเลยนะเว้ย
คือ
เริ่มงาน9 โมงเช้า
อ่า
เสร็จ3 ทุ่ม
อ่า
6 วันต่อสัปดาห์
โอ้ยเฮียโหดสัตว์
ไอ้เหี้ยโหดปะไอ้เหี้ยโหดสัตว์อ่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วเฮียวิถีตอนออก
วิถีคนจีนไอ้เหี้ย
วิถีคนจีนเฮียวิถีตอนออก
วิถีคนจีนไอ้สัตว์
เออ
อ่ะ
นั่นแหละประมาณนั้น ก็ให้คำแนะนำได้คงบอกว่ามึงใช้เวลาเท่าที่มึงมี ให้คุ้มที่สุดแล้วกัน
มันมีอีกอันหนึ่งที่กูชอบนะเว้ยอันเนี้ยกูว่าแม่งเหมาะกับกระทู้พันทิป คนมีเงินหลักล้านเขาใช้ชีวิตกันยังไง
มีเงินหลักล้านคือยังไงวะเงินเดือนเหรอ
กูว่าไม่ใช่เงินเดือน
คืออะไรอ่ะ
กูว่าไม่ใช่เงินเดือนกูว่าแบบเขามีเงินหลักล้านอะแบบมีเงินหลักล้านอยู่ในบัญชีอะ
มีเงินหลักล้านบัญชีใช้ชีวิตยังไง
เออ
ถ้าถาม กูว่าถ้ามีเงินในบัญชีหลักล้าน ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปะวะ
กูถามมึงหน่อยกูดูเหมือนคนที่ใช้เงินหลักล้านวะ เหมือนไม่เหมือนใช้ชีวิตเหมือนคนที่มีบัญชีหลักล้านวะ
เหมือน
เหมือนเนาะอ๋อคือแบบนี้คือมันเหมือนเลยเหรอ
กูว่าเหมือน
อ่าโอเคนั้นมึงควรพูดว่ากูใช้ชีวิตยังไง <laughs> เออควรพูดว่ากูใช้ชีวิตยังไงมันจะตอบได้ไง
เออไม่เพราะว่าถ้าถามอย่างของมึงอย่างเงี้ยกูคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะมึงใช้เงินอ่ะคือมึงใช้เงินทำอะไรก็ได้
เออ
จริงๆแล้วมึงอ่ะมีเงินแล้วมึงจะใช้ทำอะไรก็ได้แต่ว่า
เออ
เออเนื่องจากว่ามึงก็รู้ว่ามึงหาเงินเองแล้วมึงก็รู้ว่าวิธีอย่างงานที่มึงทำใน
อืม
field ที่มึงอยู่อ่ะการ manage เงินแม่งเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
มึงก็เลย skeptical แค่นั้นเอง
กูก็เลยไม่ได้ใช้เงินเกินตัว
มึงก็เลยใช้เงินแบบวางแผน คือมึงมีแผนของมึงอยู่แล้ว
อ๋อโอเค โอเค
มึงก็แค่ตามแผน แต่ถามว่าถ้ามันจะออกนอกแผนที่มึงวางไว้เนี่ยมีปัญหาไหมจริงๆก็ไม่ได้มี
อืม
อย่างมากก็แค่แบบบ่นกับกูว่าแบบไอสัตว์เดือนนี้กูใช้เงินเกิน
เออใช่แบบ
นึกออกปะแต่มันจะไม่ได้มีปัญหาแบบที่แบบไอสัตว์เงินกูไม่พอใช้
ไปนอนโฟร์ซีซั่น
มันไม่ใช่ไง
อ่ะถูก
เออเพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าแบบถ้ากูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยมากกว่าคือคนที่ manage ที่จะมีเงินหลักล้านได้อะแสดงว่าเขาต้องมีวิธีการคิดวิธีการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ในการจัดการกับเงิน
โอเคอันนี้เป็นคำตอบที่ดี
เออ
อ่ะอีกสักอันหนึ่ง
อ่ะมา
แป๊บนึงนะกูดูไอ้นี่อยู่ เหี้ยอันนี้พีกว่าอันนี้โคตรเหมาะกับรายการเราเลยถ้าคนที่มาจีบเราบอกว่าเราไม่สวยไม่น่ารักแต่ชอบนิสัยทำไงดี
คือ เอ้าเฮียมันไม่ดีตรงไหนวะ
อ้าวมึงไม่คิดว่าแบบ กูเอาตรงๆนะเอาตรงๆนะสำหรับกูนะ กูก็กูถ้าเกิดว่ากูเป็นผู้หญิงคนนั้นนะ กูจะตอบว่าก็เรื่องของมึง <laughs> เรื่องของมึงมึงไม่ต้องจีบกูแล้วกันอะไรมองเงี้ย
อ้าวทำไมอ่ะก็เขาชอบมึงที่นิสัยมึงแล้วมันไม่ดียังไงอ่ะ
กูก็รู้สึกว่าเอาไอ้เหี้ยคือเอาตรงๆว่าเอาตรงๆว่าระหว่างมึงรักษาหน้ามึง <laughs> ให้มันออกมาดูดีหรือดูสวยหรือดูน่ารักนะเว้ยกูว่ามันง่ายกว่าการที่มึงจะเปลี่ยนนิสัยมึงให้มันดูน่ารักอะ
เปลี่ยนนิสัยอะมึงกำลังจะบอกว่าทำให้สวย
เออ
ง่ายกว่าเปลี่ยนนิสัย
เออถูกต้อง
เอ้าก็มันก็ถูกแล้วไงเขาก็เลยเลือกชอบคนที่นิสัยเพราะความสวยมันแก้กันได้
ก็อาจจะจริงว่ะ
ถูกปะมัน is another way round เว้ยคือแบบคือคนชอบคิดว่าแบบต้องทำให้ดู
อืม
สวยดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบโอเคคือสังคมแม่งแบบ superficial อยู่แล้วถูกป่ะทุนนิยมอะทุนนิยมมันกับ
เออ ถูก
superficial มันคือเรื่องเดียวกัน
ถูกมันคือ marketing อ่ะ
จริงๆแล้วเออว่าแบบเออมันแบบดูแค่แบบคุณเลือกที่จะชอบอะไรจากสิ่งที่คุณเห็นแต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะใน relate เอาง่ายๆอ่ะมึง relationship อ่ะมึงก็รู้มึงก็เลือกคนที่แบบอ่ะสวยสไตล์หน้าตาที่มึงชอบแต่สุดท้ายที่มึงเลิกทุกคนเพราะว่านิสัยไม่ match ถูกปะ เพราะฉะนั้นอ่ะคือถ้าคนมันมองเกมขาด
ก็จริงนะเนี่ย
คือถ้ามองเกมขาดมึงก็ต้องไปหาคนที่เหมือนมึงก่อนแล้วหน้าตาแล้วแบบเออคือหน้าตามันก็อาจจะแบบไอ้ที่มึงบอกอ่ะศัลยกรรมก็ทำได้ไม่หาหมอหน้าอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ
กูไปหา Trophy Wife ดีกว่า
เออเพราะว่าแบบอย่างวิธีกูอย่างเงี้ยอย่างที่กูบอกมึงอ่ะที่กูบอกว่ากูดูหน้าก่อนแล้วกูค่อยดูนิสัยซึ่งวิธีเนี้ยจริงๆแล้วแบบ
อ่า อ่า
หลายๆคนมันทำยากมากนึกออกปะเพราะบางคนแบบคือกูก็จะมีแบบ criteria คร่าวๆว่าเออกูชอบหน้าตาประมาณเนี้ย
อ่า
กูก็จะแบบอ่ะแต่กูตั้งไว้แบบไม่ได้ตั้งแบบสูงว่าแบบต้องสวยต้องเป็นแบบเป็นดาวมหาลัยเป็นอะไรอย่างเงี้ยกูก็แบบอ่ะกูก็มีเกณฑ์ของกู ที่แบบกูรับได้กูตั้งไว้เกณฑ์ที่กูรับได้คือถ้ามันพอดีหรือเกินก็ถือว่าดีไปถ้ามันไม่ถึงกูก็ไม่คุย อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็แบบอ่ะเสร็จแล้วเราก็เริ่มคุยเลยแล้วถ้าสมมติว่านิสัยไม่ match ก็ตัดต่อให้มึงแบบสวยแบบตรงสเปคกูเลยแต่กูก็แบบช่างแม่งไอ้เหี้ยก็กูรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ด้วยกันไม่นานอ่ะ
อืมถูก
เออ
จริงๆอ่ะกูเล่าให้ฟัง ที่กูเพิ่งไป Four Seasons ใช่ปะ
อืม
แล้วก่อนหน้าที่กูจะนอนอ่ะกูก็อะไรวะไปกินบาร์แล้วก็รู้จักกับพี่พี่คนหนึ่งใช่ปะ ที่เขาทำงานอยู่ที่อังกฤษ
อ่า
เมียเขาโคตรตรงสเปคกูอ่ะ <laughs> เมียเขาแบบไอ้เหี้ยพอกูเห็นแล้วแบบโอ้โหกูตกหลุมรักแบบไอ้เหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยชิบหาย
เออเมียเขาโคตรตรงสเปคกูเลยอ่ะ กูแม่งแบบไอ้เหี้ยงงสัตว์หมาแบบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงนี่นะ
เอ้ากูพูดได้เพราะเขาแต่งงานแล้วไอ้เหี้ยกำลังจะมีลูกแล้วด้วยไอ้เหี้ยแม่งท้องอยู่แล้วด้วยอะไรมองเงี้ย
เออโอ้โห
ไอ้เหี้ยแต่แม่งแบบโอ้โหกูแม่งเห็นแล้วแบบเฮ้ยกูต้องการแฟนแบบเนี้ย <laughs> มึงหาที่ไหนมาบอกกูหน่อยอะไรมองเงี้ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะโอเค
ประมาณนั้นเอ้ยทำเวลาดีไว้วันนี้
พอหอม พอหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอ
เออ
อ่ะดีดีอ่ะเดี๋ยวก่อนเรา เดี๋ยวนี้เราต้องมีอะไรนะคำคมปิดรายการ
จบรายการ เออ
โอเคอ่ะ เดี๋ยวก่อนกูดูก่อนอ๋อคำคมปิดรายการอ๋อก็วันนี้ก็คุยกัน ไร้สาระเหมือนเดิมนะครับก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากไว้ระหว่างทะเลกับภูเขาคืนนี้ยังเหงาทักได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ